งบ200ซื้อขนมโบราณ ไปดู
เย้
และวันนี้
แล้วก็มาอยู่ที่ร้านขายขนมโบราณเองนะคะทุกคน
ใช่ครับ อันนี้คือเขางานเซ็นทรัลพิโลกเนี่ยมีจัดงานใช่ไหมอันนี้พี่ครับมีถึงงานวันที่เท่าไหร่ครับ
เป็นบูธนะ
1 ถึง 14ค่ะ
1 ถึง 14ถ้าเกิดใครสนใจมาซื้อกันได้นะครับผมที่ร้านนี้นะครับทุกคน
ใช่ค่ะทุกคน
มาพร้อมยังกัน
พร้อมแล้วเรามีงบ200 บาทใช่ไหม
ได้งั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลยไหม
ได้มันก็ว่าเราจะได้กี่อย่าง
พี่ผมขอตะกร้าเลยนะครับ
แหม
ครับ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวฟิล์มฝั่งนี้
รวมกันไหมหรือว่า
กัสฝั่งนี้
คนละตะกร้าก็ได้นะคะ
อ่ะขอบคุณค่ะคาตะกร้าดีกว่านะคะทุกคน
อ๋อโอเค งั้นเราตะกร้านะครับไปมาดูกันว่างบ200ซื้ออะไรบ้างไปครับผม
มา เฮ้ยอันนี้คือต้องอยู่ฝั่งเดียวกัน
นี่อันนี้ผมจะให้โฟกัสลองกินขนมที่ผมชอบกินตอนเด็กนะ
ไม่เอา
อันนี้
ถุงตด
โฟกัสก็ลองกินไหม
อันนี้กินไม่ได้
อันนั้นเป็นถุงตดนะ
โอเคครับ <laughs> โอเค
<laughs>
ด้านบนจะเป็นของกินค่ะ
เหมือนตอนนี้ไม่ได้
ด้านล่างจะเป็นของเล่น
ดูของกินเท่าไหร่ตอนนี้เหมือนจะดูของเล่นนี่เราซื้อนี่ดีกว่า
ใช่ไหม
ผมก็ชอบอันนี้นะพี่ฟิล์ม
เอ้ยอันนี้
ชอบอันนี้
อะไรเท่าไหร่
20 ค่ะ
20 บาท
เหมือนพวกอาจจะได้แล้วนะ
20 บาทอันนี้ชอบกิน
เออ
ทำไอติม
อันนั้นตัวโบราณจริง แล้วก็จะมีพวกนี้ตัวโบราณ
โบราณจริงๆ
ตัวโบราณจริงเลยนะคะ เป็นพวกลูกสมอ นี่
นี่ดีกว่าคือโฟกัสชอบกินมากอะ
อันนี้ของ20 ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นใช่ค่ะ
นี่
20 บาทค่ะ
เป็นอะไรอะขนมเป็นยังไงบ้างอธิบายให้พ่อฟังดิ
เป็น มันเป็นผง โคล่าที่เวลากินแล้วก็
อ๋อ ต้องทำไม
นั่นแหละค่ะประมาณนั้น
อันนี้ผมชอบกินมากขนมหินตอนเด็ก
10 บาท 30
คือแบบตอนนั้นนั่งรอหน้าเสาธงไงแล้วเห็นหินอยู่พอดีเลยกลับมาชิมแต่ว่าแต่ไม่ใช่เป็นขนมก็เลยต้องไปซื้อนี้นะอันนี้
ไม่ใช่นะ
อ๋อ
เป็นขนมอันนั้นกินไม่ได้
อันนี้
ใช่ครับอันนี้พูดไปเรื่อยนี่ผมชอบกินตอนเด็ก
อะไรดูดิ
นี่
อ่า
ชอบกินเพราะมีปลานีโม่ด้วย
เออ กี่บาทอะไรเนี่ยพอแล้วกี่บาทแล้วพี่ฟิล์ม
ผมมี 20แล้ว
30ละ
อันนี้คือเยลลี่เหรอครับ
ใช่ค่ะตัวนั้นเป็นเยลลี่ค่ะ
อ๋อ อันนี้น่าสนใจนะสีสันสวยงาม ซื้อ <coughs> นี้ดีกว่า40ละ40ละ
อันนี้คือยังเลือกไม่ได้นะทุกคน720 บาทจบๆเลย120
เร็วไปเลย
บาท
อืม เอาแบบว่าชิ้นเดียวแบบว่า
อันนั้นเป็นลูกอมเปรี้ยวจี๊ดค่ะ อย่างที่พี่บอก
ชิ้นเดียวแล้วจบเลยอะ
ใช่ครับ
จะมีแบบกล่องกับแบบซอง
นมเปรี้ยวจี๊ดเหมือนเคยกินตอนเด็ก แบบ เด็กเลยอะอยู่หน้าโรงเรียนนะทุกคน
ตัวนั้นเป็นลูกสมอค่ะ
อันนี้กล่องละ20ผมซื้อมา60 บาทแล้วครับทุกคนตอนนี้60 บาท
นี่เยลลี่หมูเด้ง
พอไหมเนี่ยคนละ100เนี่ยคนละตั้ง200แล้วมั้ง
อันนี้คืออะไรครับพี่
200 ถูกแล้ว
อันนั้นเป็นดาบค่ะ
อ๋อ
พอกดแล้วมันจะเป็นดาบ
ทอง
ยาวๆเลยอะค่ะ ใช่เป็นพองเป็นถุงลมอะค่ะ
อ๋อ อันนี้ขนมโบราณ <laughs> อันนี้ของเล่นอันนี้เราเอาไปเล่นนะ
น้องเอาให้น้องไปแล้ว
80 80แล้ว
นี่ดีกว่า
ลิงป๊อปก็จะเป็นขนมโบราณค่ะ
มา
โบราณจริง ลิงป๊อป
แหวนเป็นแหวน
ให้พ่อดูด้วยนะให้เพื่อนๆดูด้วยนะ
เอ้ยจะเป็นขนมไม้ค่ะลูก
ได้
อ๋อเฮ้ยขนมไม้ก็มีนะทุกคน
ขนมไม้จะเป็นโบราณจริงเลย
ชอบกินมาก
กินเอาใส่เลยแล้วก็
อันนั้นนะคะ
เอาไม่เอาด้วยไม่เอาสัก10 บาท
อันนี้ดีกว่า
ชิ้นละ5 บาทค่ะ
นี่
อันนั้นบิ๊กบูมค่ะหมักฝรั่ง
อันนี้หยิบไม่ดูราคาแล้วนะ
ฮะ
บิ๊กบูม 15 บาท
ด้วยเหรอ ไอ้นี่มีอันหนึ่งที่ผมชอบกิน
บ้า
นี่อันนี้ คิตตี้บอยปกติจะแบบไม่ได้กินโคนอ่ะจะกินแค่แบบที่มันบีบๆเฉยๆโคนก็กินให้หมดก่อนเราชอบกินแต่แบบที่บีบ
อ๋อ
เท่าไหร่20
20ค่ะ
โอเค ตอนนี้2 4 6 8 10 100 110ละ
เอาอันนี้ดีกว่า
4 5
นี่อะไรช้างน้อย
6 60
เฮ้ยอยากกินอันเนี้ย
เหลืออีก 40กินไหน เฮ้ยนี่สตาร์โฮม ซื้อไปให้แม่ประกอบ
เป็นยังไงโฟกัส
อันนี้ให้แม่นะคะไม่ได้ให้
อันนี้เป็นขนมที่แบบจะมีบ้านให้เราต่อนะอันนี้ก็คือกินไปเพลินๆบ้านจะมากกว่าขนม
อยากกินลูกอมด้วยอ่ะ แล้วก็ลูกอมอีกสองเม็ดนะคะ
ของเป็น5 บาทค่ะ
โอเค
อืม
เลือกเลย
อะไรอ่ะ อันนี้แม่กินนะผมก็ใส่ของผมก็ได้ไม่เท่าไหร่แม่ 20ใช่ไหม
อันนั้นก็ตัวโบราณค่ะแล้วก็จะมีตัว อิ่มซออันนั้น20ค่ะ
กันครบยังฮะครบยัง
เอาแค่นี้แล้วกัน
โอเค
ได้
นะ
อันนี้คือแยกถุงนะคะ
แยกครับ
ได้ค่ะ
ก็อยากรู้กันว่าของโฟกัสเท่าไหร่อันนี้คือยังไม่ได้นับเลย
อันนี้ 20
20
40
40มาครับทุกคนเราก็กลับมาแล้วนะครับผมจากที่เราไป่เดินซื้อมาใช่ไหม
ใช ใช่ค่ะทุกคนเราจะมารีวิวกันนะว่าเป็นยังไง
ได้พร้อม
พร้อมมาก
งั้นขอเริ่มก่อนเลย
ไม่มีอะไรอ่ะ
<laughs> อันนี้คือของเล่นโบราณไหมโบราณปะของพ่อมีไหม หรืออาจจะโบราณไม่สุด
ไม่ไม่รู้เออว่าไม่เคยเล่นอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันฟิล์มเห็นน่าสนใจดีนะครับมันคือดาบที่เราสามารถ
คืออะไรอ่ะ อ๋อที่มันจะตีป่ะอ๋อไม่ใช่
ทุบ อย่างนี้ปะ
ทุบแล้วมันก็จะ
เฮ้ย มันพองได้เลยเหรอ
เฮ้ยมันเย็นแล้วเนี่ย
เย็นปะ
เย็น
ใช่ ทุบอีกทุบอีก
ทุบอีกจนระเบิดปะ
ทุบอีก ตุ้มอ๋อไม่อันนี้ไม่ตกใจ
เฮ้ยมันพองได้เลยเหรอพี่บิว
กำลังไล่ลม นี่เจ๋งจัด
โอ้ยยัง เฮ้ยมันเย็นนะ
เย็นไหมเห็นไหมไอ้ต้องเท
ยังไม่ได้ เราต้องเท นี่ไงได้แล้ว
โอ้ยโคตรแจ๋วอ่ะ
เย็นเจี๊ยบเลย
โอ้โหพี่วิวยังชอบอ่ะ
โอ้คงตอนถ้าเกิดมีตอนเด็กก็คงซื้อจนแม่ว่าทุกคน
คือคุณแม่ว่า
อุ้ยมันเย็นนะเย็นดูเย็นไหม
เออ
เนาะคืออะไรอ่ะ
อาจจะใช้อะไรสักอย่าง
สารเคมีข้างในเออ
นี่ดิ
วัดมันมีอะไรน่าสนใจวัดอ่ะ
อ๋อโฟกัสเหรอ อยากกินอันนี้ทุกคน
ปลาสวัสดีรูปแบบที่หนึ่ง
โอ้ยอันนี้จะเป็นไอติมมาทุกคนก็คือโฟกัสชอบมากคือแบบใครเพื่อนๆคนไหนชอบกินนะคะโฟกัสซื้อมา2รส
ก็เหมือนกัน เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วอันเนี้ย
จะเป็นองุ่นกับ
ชอบกินอะไร
สับปะรดโฟกัสชอบกินองุ่น
มีชอบกินองุ่น
แต่อันเนี้ยสีสวยทุกคนสับปะรดสตรอเบอรี่
ชอบกินองุ่นแต่ว่ากินโคนไหม
เอ้ย ลองกิน
ก็กินโคนเหรอ
ทำไม
เพราะว่าปกติเวลาฟิล์มกินใช่ไหมฟิล์มจะกินโคนให้หมดก่อนอย่างที่บอกไปแล้วฟิล์มก็จะกินแต่
แล้วก็จะกรอบ
โคตรแซ่บอะโห
มาทุกคนโฟกัสจะ ขอลองแกะชิมได้ไหม
อ่ะกัดแกะชิมเลยฟิล์มให้กัดแกะชิม
ได้ทุกคนเราจะมาแกะเป็นสับปะรดสตรอเบอรี่นี่ตอนนี้คือได้มาแล้วนะคะมีโคนแล้วก็มี อันนี้อ๋อยัง
ไหนกินยังไงกินให้ดูหน่อย
เราต้องเจาะ
เจาะก่อนนะครับใช้ฝาเป็นการเจาะ
อย่างนี้
แล้วก็เทลงไปนะครับทุกคน
ว้าย อีก พอแล้ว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  ว้าย
โทษที
นี่มา เราชิมละ
รสชาติเป็นไง เหมือนยาเด็ก ใช่ไหม
แต่อร่อย
มา
นี่แม่ค้าที่บอกกันแนะนำมา
นี่
เก่า
คือขนมอะไรนะ
สมอ
สมอ ซึ่งขนมนี้น่าจะเก่าจริงนะทุกคนอันนี้คือเก่าจริงๆโอเคเราแกะกินเลยดีกว่าอยากรู้อยากลองชิมเหมือนกัน ว่าเป็นยังไงนะโอ้เป็นการแกะที่ โอเค เฮ้ยหอมมันอย่างเงี้ย ข้างในมันแข็งนะ
เฮ้ย
อุ้ยคืออะไรอ่ะ
เป็นยังไงอะพี่วิม อ๋อ พอแล้วพอแล้วพ่อเคยกินแล้ว
ลองให้โฟกัสกินอันหนึ่ง
ไอ้พ่อเคยกินแล้วพ่อเคยกินแล้ว
ไม่เอากินเลยกินเลย
ไม่ลอง
อร่อยอยู่อร่อยอยู่
มันจะเป็น
เฮ้ย อร่อย ลองกินดู
อะลอง
อร่อยแต่มันมีเม็ดนะระวัง
อันนี้เม็ดใช่ไหมเฮ้ยเหมือนเคยกินนะ
ใช่ไหม
พ่อเคยกินพ่อเคยกินพ่อเคยกิน
แปลกๆอ่ะ
หวาน
มีความหวาน
ไหนดูดูดู มันเป็นเม็ดอย่างนี้นะ
ให้ก้อนใหญ่กับก้อนเล็กมามันใจไม่ดีใช่ไหมอ่ะ
มันเหมือนมันก็ไม่เหมือนพุทรากวนเท่าไหร่นะมันเหมือนอะไรอะ
ลูกสมองไง
นี่เนาะ
เหมือนลูกก็ลูกสมอ นี่คุยกับเขามันคือลูกอะไรลูกสมอ คือว่าเราไม่รู้จักนะครับทุกคน
คือไม่เห็นนานแล้วไง
แล้วไหนต่ออีกไหนต่ออีก
แปลก อันนี้ เอาจริงฟิล์มเคยกินตอนเด็กอะเพื่อนชอบซื้อมากิน
บวยนะ แต่พ่อเคยเห็น
ซื้ออะไรมากิน
มันเล็กกว่านี้
ไอ้ซื้อมากิน
อ๋อ
อ๋อเส้นอย่างนี้
มันความ
บวยเส้น
ลองกินอันนี้อร่อย
เป็นไร
เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่
ก็กินเนี่ย
ใครทันก็พิมพ์มานะ
เพื่ อนชอบทำอะไรอะใส่น้ำลงไปมั้งแล้วเขย่าอะ
เหรอ
เขย่าแล้วมันจะเป็นทอร์นาโดข้างใน
แล้วมันจะกินยังไง
ไม่หมายถึงแบบว่ากินหมดแล้วเหลือแต่ขวดเปล่าลืมบอก
อ๋อ
นี่ก็จะลองกินนี้ไข่จิ้งจก ไข่ตุ๊กแก
ไข่ตุ๊กแกเหมือนได้จริง
มันคือไข่อะไรอ่ะ
ไข่ตุ๊กแก
เขาบอกว่าถ้าจะเปรี้ยวๆหวาน
เขาบอกกินแล้วจะเป็นตุ๊กแกนะ หยอกหยอกหยอก
หวานหวานเย็นๆเพิ่งเคยกินนะเนี่ย
แซ่บอยู่แซ่บอยู่แซ่บอยู่ อันนี้ของเล่นในตำนาน
ไม่มีของพิมพ์ซื้อของเล่นละ2 อันนะของจริง นี่แกะมาอันนี้เล่นมันจัดนะเพราะมันจะมีให้ใส่ตรงนิ้วนะครับทุกคน
อ่ะลอง
นี่ เราใส่ไว้ตรงนี้ได้พี่เห็นคน
เอามาแหวกมาแหวกให้พ่อแหวกให้
เห็นคนเล่นในต่อๆเขาจะเอาเหรียญมาวางอะแล้วก็แข่งกันอะแต่มันเป็นรูปมือนี่หว่า
จับเหรียญ ไม่ติดเหรอพี่วิม ไหนเพื่อนดูดิ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคมาอันนี้ดีกว่า
อยากกินมั่งเอายังไม่ได้กินเลยอันนี้
ไม่ให้กิน
ไม่ปอแปะแล้วกันนะทุกคนโฟกัสติดเลย
ให้กินนี้กับฟิล์มหน่อยให้กินนี้กับฟิล์มหน่อย กินนี้กับฟิล์มก่อน อันนี้คือมะนาว
เคยกินแล้วอันเนี้ย
เหมือนอะไรอ ดูดิมันมีความไอซิ่งมากเลยมันจะเหมือนอะไรนะ
ทำไมมัน
มากินแบบซ่าๆ
นี่
เฮ้ยมีสองลูกเหรอมีแค่ลูกเดียวเมื่อกี้
ติดมายังไง
เฮ้ย
มีของเล่นให้ด้วยแหวน
แหวน
นะ พอยัง
ฮะ
ไอ้มันความจริงที่ว่ามันซ่านะคือไม่ได้กินนานแล้วคือมันจะซ่าเฉยเปรี้ยวจริง เปรี้ยวอ่ะอันต่อไปกัน
ต่อไปพอกินยัง
ไม่ปอแปะดีกว่ามาแบ่งกันกิน
กินแล้วส้ม
มันมีส้มสตรอเบอรี่โค้กแล้วก็องุ่นนะ เอาองุ่นแล้วกัน
อันนี้แกะยังไงอ่ะ นี่เราจะมา กินแล้วเราจะทำ ASMR นะครับทุกคน
อ่ะแกะแล้วเหรอ
แตก อย่างซ่าเลยอะ
ขนมจาจาโฮม
เฮ้ย
แกะมาแล้วโฟกัส
ได้แบบไหนดูดิ
เราได้แบบนี้นะทุกคนโฟกัสได้เป็นร้านอาหารสไตล์จีนนะคะ
มันได้เป็นร้านอะไรนะร้านญี่ปุ่นนะทุกคนนี่เห็นไหม
เขาบอกติดกาวเพื่อความแข็งแรงเดี๋ยวเราจะเอาไปติดแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะคะทุกคน
ใช่ เขาก็จะแถมปิกกีตาร์มาทุกคน
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วก็สามารถเจาะ ตรงนี้นะเพื่อให้ใส่โครงสร้างเขาได้ง่ายขึ้น
อืม
ใครเคยเล่นบ้างอันเนี้ย
โฟกัสเคยเล่นโฟกัสเคยซื้อมาตอนเด็ก แต่ไม่เคยได้ต่อสำเร็จเพราะว่าต่อไม่เป็นนะทุกคนเมื่อก่อน มีอะไรอีกไหม
ก็ขนมมันก็น่าจะเคยกินหมดแล้วมั้ง
ประมาณนี้ทุกคน
ประมาณนี้นี่ครับแกเห็นให้ดูกันของกันมีขายอยู่ไหม
มี
มีเหรอโอ้
ที่โรงเรียนมี
อ่ะก็เพื่อนๆนะครับเคยกินอันไหนบ้างก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับทุกคนครับ
แล้วเพื่อนๆนะคะชอบกินขนมโบราณอันไหนมากที่สุดเนี่ยเอาอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยหรือว่ามีขนมโบราณไหนแนะนำพวกเรา
ครับคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ
กินเลย
เห็นไหมเห็นอันนี้
อืมเป็นนี่นะ
อ่ะ
อร่อย
คือมันจะแบบเป็นช็อกโกแลตแต่มันจะเป็นหวานนม อร่อย
เอาเลย
มาใครชอบคลิปนี้ลืมกดแชร์
กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับ แซ่บ
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน